อ่าเดี๋ยวเรามาให้อาหารนกเอี้ยงกันนะครับ ลักษณะนี้มีนะครับแต่ว่ามี แต่เราต้องหยอดหลอกนะครับหยอดหลอกลงไปสักสี่ห้าเม็ดนะครับ กุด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  เร็ว กุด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  ยังยังอีกยังอีก กุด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  โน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 ดูดิดูพี่มึงอะ พี่มึง เฮ้บังเฮ้บังเฮ้บัง นี่ครับเราต้องหยอดหลอกอันนี้ก็น้องก็หมดแล้วเห็นไหมเราต้องหยอดหลอกเนาะหยอดหลอกคือว่ามันมีแล้วแต่ต้องหยอดหลอกครับ นี่อ๋อให้สวยๆก่อนสวยๆ นี่ครับเราหยอดหลอกนะครับ ให้เขาดีใจว่าเราให้เนี่ยแค่เนี้ย มันมีอาหารอยู่แล้วนะครับให้บังให้บัง หยอดหลอกนะครับ คือเดี๋ยวเขาจะเหมือนกับว่าลำเอียงนะครับไอ้ฮา มึงนี่ยังไม่ทันลงเลย อ่า เนี่ยครับ เราให้แบรนด์นี้นะครับเนี่ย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 เราต้องหยอดหลอกนะครับ หยอดหลอกเห็นไหม อ่าหยอดหลอกนะครับคือมันมีอาหารอยู่แล้ว หยอดหลอกให้เขาดีใจนะครับ คือบางทีตัวนี้หมดจริงนะครับแต่ตัวนี้ยังมีอยู่ ก็คือบางทีเราให้ตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันจะน้อยใจนะครับก็หยอดหลอกไปว่าเราให้เขาอะไรเห็นไหมเขาก็ไม่กินเห็นไหม เขาก็ไม่กินนะครับเขาอิ่มไม่กินนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวประมาณเก้าโมงมาแล้วเราจะ ให้น้องอาบน้ำนะครับเพื่อนๆอืมเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะ หงายนะครับที่อาบน้ำนะครับ นี่เห็นไหมมันไม่กินเลยเห็นไหม เห็นไหมแต่ว่า เขาก็น้อยใจนะครับเพื่อนๆคือสัตว์มันมีความน้อยใจเหมือนลำเอียงว่าเอ้ยให้แต่ตัวกลางเหรอทำไมเขาไม่ให้ทั้งที่เขามีอาหารแล้วเราก็ต้องหยอดหลอกนะครับ นกเขาก็เหมือนกันนกเขาเหมือนกันมันไม่กิน มันไม่กินอาหารมันมีเต็มนะไม่กินแต่พอให้ตัวที่หมดปุ๊บอ้าว มันรู้สึกว่าน้อยใจแต่พอหยอดหลอกไปนิดนึง อ่ะน้องก็กินเหมือนกันเห็นเพื่อนกินมันก็กินตามนะครับเห็นไหมมันไม่กินแล้วเห็นไหม เพื่อนๆเห็นไหม มันไม่กินแล้วนะครับเห็นไหม เห็นไหมครับนี่อย่าทำให้สัตว์มันน้อยใจนะครับมันไม่กินมันอิ่มอะ แต่แต่ถ้าหยอดมันก็กินเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมันอารมณ์ดีเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวก็อาบน้ำได้แล้วเนี่ย ไม่จะไปจื้อกุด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  โอ้ กุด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  โอ้น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยน่ารักจังเลย เอากัดโชว์ดิกัดโชว์จิกโชว์หน่อย อย่าจิกแรงนะโอ้โอ้จิกจิกจิก แทงพุงอะแทงพุงไหมโอ้โอ้โอ้เอาเก็บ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 โอ้ เก็บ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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปแล้วเร็วไปแล้วไปแล้ว